ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ เช้าวันถัดมา แสงแดดยามเช้าส่องลอดเงาไม้ใหญ่ที่ปลูกเรียงรายตลอดทางเดินเข้าสู่คณะนิเทศศาสตร์นักศึกษามากหน้าหลายตาเดินผ่านไปมาด้วยความเร่งรีบบ้างหยุดยืนคุยกันเป็นกลุ่มบ้างยืนถ่ายรูปหน้าตึกเรียนในวันฟ้าใสบรรยากาศครึกครื้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงบทสนทนา ท่ามกลางความวุ่นวายเหล่านั้นเคนย่ากับเดมี่ก้าวเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยพร้อมกันเสื้อเชิ้ตนักศึกษาที่รีดเรียบสะอาดกับท่าทีสงบของทั้งสองกลับดึงสายตานักศึกษาหลายคนให้หันมามองอย่างไม่อาจละสายตา เคนย่าสะพายกระเป๋าหนังไว้ข้างตัวเดินด้วยท่วงท่าสงบมั่นคงราวกับไม่รู้สึกถึงสายตารอบข้างส่วนเดมี่สวมเสื้อคลุมบางสีเทาทับเสื้อเชิ้ตขาวปลายผมสีน้ำตาลอ่อนกระทบแสงแดดจนดูเหมือนเรืองแสงอยู่เล็กน้อย ทุกคนมองเราอีกแล้วเดมี่เอ่ยขึ้นพร้อมรอยยิ้มกวนๆขณะโน้มหน้าเข้ามาใกล้เล็กน้อยใกล้พอที่เสียงนั้นจะได้ยินกันแค่สองคน เคนย่าพยักหน้าเล็กน้อยอย่างไม่ใส่ใจสีหน้ายังคงเรียบนิ่งแต่สายตานิ่งเฉียบกลับจับจ้องไปข้างหน้าราวกับรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ปล่อยให้มองไปเถอะถ้าเราจะคบกันจริงๆคนก็ต้องชินสักวันเขาตอบเสียงต่ำทว่าชัดเจนและหนักแน่นจนเดมี่เผลอยิ้มออกมา ตอนนี้คุณพูดคำว่าคบกันได้โดยไม่หลบตาแล้วนะครับ เคนย่าหันมาสบตาเขาสายตาที่เคยลังเลกลับนิ่งลึกขึ้นกว่าเดิม เพราะตอนนี้ฉันไม่ได้แกล้งและก็ไม่คิดจะปิดอีกแล้ว รอบข้างเริ่มมีเสียงซุบซิบดังขึ้นกลุ่มนักศึกษาหญิงชายหยุดพูดคุยแล้วหันมาจับจ้องบ้างก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายบ้างก็สะกิดเพื่อนพร้อมรอยยิ้มตื่นเต้น แต่ทันใดนั้นเองเสียงส้นรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นปูนก็ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบชั่ววูบนักศึกษาหลายคนหันไปมองตามต้นเสียงก่อนที่ร่างของหญิงสาวในชุดกระโปรงเรียบหรูจะปรากฏตัวขึ้นกลางลานหน้าอาคารเรียน ช่างเป็นภาพที่ดูอบอุ่นดีนะครับเสียงหวานแต่เจือเย็นชาดังขึ้นอย่างชัดเจน เคนย่าชะงักเดมี่หันไปทันทีดวงตาเบิกขึ้นเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าใครพูด ไอรีน หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ช้าๆแต่มั่นคงทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดันแฝงอยู่ในรอยยิ้มที่ฉาบอยู่บนใบหน้า แค่จะมาทักทายนะคะไม่ได้จะขัดจังหวะอะไรเลยจริงๆเธอกล่าวพร้อมปลายตามองมือของเคนย่าที่ยังแตะอยู่หลังมือเดมี่เบาๆก่อนจะเลิกคิ้วแต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะยินดีกับความสัมพันธ์นี้มากกว่าที่ฉันคิดนะคะ บรรยากาศรอบข้างเงียบสนิทสายตาหลายคู่จับจ้องราวกับกำลังดูฉากสำคัญในละครสดกลางวันแสกๆเดมี่ขยับตัวเข้าไปยืนใกล้เคนย่ามากขึ้นอย่างเงียบๆดวงตาไม่ละจากไอรีนแม้แต่วินาทีเดียว เคนย่ามองเธอนิ่งๆก่อนจะพูดเสียงราบ ถ้าเธอจะพูดอะไรก็พูดตรงนี้เลยไอรีนไม่ต้องอ้อมค้อม ไอรีนยิ้มเย็นรอยยิ้มที่ไม่มีวันไปถึงดวงตาแม้แต่นิดเดียว ได้สิคะฉันก็แค่สงสัยว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มจากคำว่าหลอกจะอยู่ได้นานแค่ไหนกันเชียว กลางลานมหาวิทยาลัยหลังคำพูดของไอรีน ความเงียบกระจายทั่วบริเวณหลังคำพูดของไอรีนตกลงทุกสายตาจ้องมาที่ทั้งสามราวกับเฝ้าดูฉากสำคัญในละครเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครอยากพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เดมี่สูดลมหายใจเข้าลึกหนึ่งครั้งก่อนจะยิ้มบางๆและเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่หนักแน่น ความสัมพันธ์จะอยู่ได้นานแค่ไหนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจุดเริ่มต้นหรอกครับมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกตอนนี้มากกว่า ไอรีนเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่ยังคงรอยยิ้มเย็นชาไว้ไม่เปลี่ยน พูดได้ดีค่ะแต่บางทีตอนนี้ของใครบางคนมันอาจจะแค่ชั่วคราว เคนย่าก้าวเข้ามาข้างหน้าเดมี่เล็กน้อยดวงตาเขานิ่งและแน่วแน่ยิ่งกว่าครั้งไหนๆถ้าฉันไม่จริงจังฉันคงไม่เลือกเดินออกจากบ้านมาเพื่อเขาหรอก ไอรีน เสียงเขานิ่งแต่ทุกถ้อยคำกลับเฉียบคมจนไอรีนถึงกับชะงักไปชั่วครู่ ฉันรู้ว่าเธอเจ็บแต่การลากคนอื่นมาเจ็บด้วยมันไม่ช่วยให้เธอหาย เดมี่มองเคนย่าด้วยดวงตาที่อ่อนลงอย่างชัดเจนก่อนจะหันกลับไปทางไอรีนอีกครั้ง ผมไม่อยากให้เรื่องของเราเป็นการปะทะกันหรอกครับเราไม่ได้ต้องการทำให้ใครเจ็บหรือเสียหน้าแต่ถ้ามันเป็นเพราะเราเลือกที่จะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองผมก็จะไม่ขอโทษ บรรยากาศเงียบลงอีกครั้งไอรีนยืนนิ่งมองทั้งคู่ด้วยสายตาซับซ้อนเธอไม่พูดอะไรอีกเพียงแค่เหยียดยิ้มบางๆแล้วหันหลังเดินจากไปโดยไม่พูดคำลา ทันทีที่เธอเดินพ้นจากลานนักศึกษารอบข้างที่เฝ้ามองอยู่เงียบๆก็เริ่มพูดคุยกันเบาๆบางคนพยักหน้าบางคนยิ้มให้เคนย่ากับเดมี่ราวกับเข้าใจอะไรบางอย่าง เคนย่าหันกลับมาหาเดมี่มือของเขาขยับไปกุมมืออีกฝ่ายไว้แน่น ขอโทษที่ปล่อยให้นายเผชิญหน้าแบบนี้แต่ขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือฉัน เดมี่ยิ้มพลางบีบมือกลับ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณที่คุณเลือกยืนอยู่ข้างผมต่อหน้าทุกคนแบบนี้ แต่เพียงไม่นานหลังจากทั้งสองเดินเข้าอาคารเรียนเสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเดมี่ก็ดังขึ้นต่อเนื่อง เมื่อเขาหยิบขึ้นมาดูจึงพบว่าโลกออนไลน์กำลังเริ่มลุกเป็นไฟภาพของเขาและเคนย่าที่จับมือกันถูกถ่ายไว้หลายมุมพร้อมข้อความแนบที่บิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างจงใจ หัวข้อหลักที่ถูกพูดถึงคือเคนยาศิรวัตรนอกใจคู่มั่นพร้อมภาพจับผิดที่ถูกเรียบเรียงให้ราวกับเขาแอบคบซ้อนเดมี่ในขณะที่ยังมีพันธะกับไอรีน บางโพสต์พาดหัวแรงเช่นเปิดโปงทายาทนักธุรกิจดังทิ้งคู่มั่นไปควงหนุ่มกลางมหาลัย เดมี่ชะงักมือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อยขณะที่เคนยาก็เริ่มได้รับข้อความเตือนจากเพื่อนร่วมงานในมูลนิธิของบิดาและคณะกรรมการผู้สนับสนุนหลายราย ไอรีนไม่ได้แค่จะทำลายเราเธอจะลากฉันกลับไปที่เดิมเคนยาพูดเสียงต่ำในตาเริ่มแข็งกร้าวอย่างชัดเจน เดมี่กัดริมฝีปากแน่นพยายามสูดลมหายใจให้ลึกที่สุดเพื่อควบคุมสีหน้า ความสุขเพียงชั่วครู่กำลังถูกบดขยี้ด้วยเรื่องราวที่ไม่มีใครยอมฟังความจริง เคนย่านั่งอยู่ตรงหน้าโต๊ะตั้มงานที่ไม่คุ้นเคยมือของเขาวางอยู่บนแฟ้มเอกสารเก่าที่ไม่ได้เปิดอ่านข้างๆมีเดมี่นั่งเงียบๆอยู่ใกล้กันเสียงนาฬิกาเดินช้าๆราวกับย้ำให้รู้ว่าทุกวินาทีตอนนี้ช่างยืดยาว ประตูห้องถูกเคาะอย่างเร็วและแรงก่อนจะเปิดออกโดยไม่รอคำอนุญาตเสียงของอาจารย์ประจำภาควิชาดังขึ้นแทบจะทันที เคนย่าเดมี่เข้ามาหน่อย ทั้งคู่ลุกขึ้นและเดินเข้าไปด้านในห้องอาจารย์ใหญ่บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดันแม้ไม่มีเสียงด่าหรือการตำหนิทันทีแต่สายตาที่พุ่งตรงมากลับทำหน้าที่นั้นแทนได้อย่างชัดเจน พวกเธอสองคนรู้หรือเปล่าว่าข่าวเรื่องพวกเธอตอนนี้กำลังลุกลามแค่ไหน เคนย่าพยักหน้าเบาๆทราบครับ มันไม่ใช่แค่ภาพในโซเชียลนะข่าวเริ่มไปถึงผู้บริจาคของมูลนิธิรวัตรและคณะกรรมการบางคนก็เริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดมี่กลืนน้ำลายลงคอแต่ยังคงพยายามรักษาท่าทีสงบ อาจารย์ครับข่าวมันไม่ใช่ความจริงเลยครับสิ่งที่พวกเขานำไปลงถูกตัดต่อถูกตีความผิดทั้งหมด แต่คนที่ดูข่าวไม่ได้รู้จักพวกเธอเหมือนเรานะเดมี่พวกเขาไม่ได้สนใจข้อเท็จจริงเท่ากับที่สนใจภาพลักษณ์อาจารย์ตบโต๊ะเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล เคนย่าขยับตัวเข้าไปด้านหน้าเล็กน้อยถ้างั้นผมจะเป็นคนจัดการครับผมจะออกแถลงการเองจะพูดในนามของผมไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น แล้วเธอพร้อมไหมเคนย่าถ้าเธอพูดออกไปเธอจะต้องยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทั้งตระกูลของตัวเอง เคนย่าหลุบตามองพื้นไปชั่วครู่ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาอย่างแน่วแน่ ผมยืนอยู่ฝั่งเดียวกับความจริงครับและผมจะไม่ให้คนที่ผมรักต้องเจ็บเพราะคำโกหกของคนอื่นอีก เดมี่หันมามองเขาด้วยแววตาอึ้งงันในแวบนั้นไม่ใช่เพราะคำว่ารักที่หลุดออกมาครั้งแรกแต่เพราะน้ำเสียงของเคนย่านั้นชัดเจนจนไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้เลย แสงไฟสีขาวจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ส่องสว่างอยู่เหนือศีรษะเสียงพูดคุยของนักศึกษากับเจ้าหน้าที่ในตึกเรียนค่อยๆซาลงเมื่อเคนย่าเดินตรงไปยังหน้าห้องประชุมคณะพร้อมกับเดมี่ที่อยู่ข้างกาย บนประตูแผ่นป้ายชั่วคราวเขียนไว้ว่าห้องแถลงการนักศึกษาคดีข่าวอื้อฉาว ในห้องมีสื่อจากชมรมข่าวมหาวิทยาลัยและกลุ่มตัวแทนนักศึกษาเข้ามาจับจองที่นั่งพร้อมไมโครโฟนและกล้องถ่ายรูปตั้งเรียงกันอยู่ด้านหน้าโต๊ะยาวที่เตรียมไว้ เคนยาสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้าวเข้าไปเขานั่งลงตรงกลางโต๊ะขนาบข้างด้วยเดมี่และตัวแทนอาจารย์หนึ่งคน พร้อมไหม เดมี่กระซิบถามเบาๆ เคนยาพยักหน้าเล็กน้อยดวงตานิ่งสนิทแต่เต็มไปด้วยแรงแน่วแน่ ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ประจำชมรมข่าวเปิดไมค์ให้เคนยาพูด เขาลุกขึ้นยืนท่ามกลางแสงแฟลชและเสียงคลิกกล้องที่ดังขึ้นทันที ผมชื่อเคนยาศิรวัฒน์และในฐานะเจ้าของชื่อที่ถูกพาดพิงในข่าวผมขอพูดด้วยตัวเอง เสียงในห้องเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจ สิ่งที่ถูกนำเสนอว่าผมนอกใจคู่หมั้นของตัวเองเพื่อคบกับเพื่อนนักศึกษาไม่เป็นความจริง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากด้านหลังแต่เคนย่ายังพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคง ผมยอมรับว่าผมเคยถูกจัดหมั้นไว้โดยข้อตกลงของครอบครัวและผมเลือกที่จะไม่เดินต่อในความสัมพันธ์นั้นตั้งแต่ก่อนข่าวพวกนี้จะเกิดขึ้น การที่ผมกับเดมี่เริ่มคบกันมันไม่ได้เป็นเรื่องของการซ้อนหรือหลอกลวงแต่มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจเดินออกจากความไม่จริงเพื่อจะได้อยู่กับความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุด สายตาหลายคู่เริ่มอ่อนลงขณะที่บางคนพยักหน้าอย่างเข้าใจ ผมไม่ได้หวังว่าทุกคนจะเชื่อทันทีแต่ผมขอแค่ให้พื้นที่กับความจริงและอย่าปล่อยให้ข่าวที่ไม่มีแหล่งอ้างอิงทำลายใครเพียงเพราะมันถูกพูดซ้ำมากพอ เสียงในห้องยังคงเงียบงันแต่เต็มไปด้วยพลังของความตั้งใจ เคนย่ากล่าวขอบคุณก่อนจะนั่งลงข้างเดมี่อีกครั้งเดมี่หันมามองเขาด้วยแววตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจแม้จะยังมีเมฆหมอกรายล้อมอยู่รอบตัวพวกเขาแต่แสงเล็กๆของความจริงก็กำลังเริ่มสว่างขึ้นอย่างช้าๆเสียงเมืองเงียบสงบลงเรื่อยๆเมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ยามค่ำแสงไฟจากอาคารโดยรอบส่องกระทบดาดฟ้าสูงที่เคนย่าและเดมี่ขึ้นมาหลบความวุ่นวายหลังการแถลงข่าว ทั้งคู่ยืนพิงรั้วเหล็กมองลงไปยังมหาวิทยาลัยที่ยังคงมีแสงไฟประปรายจากหน้าต่างห้องเรียนบางจุดลมเย็นพัดผ่านเบาๆท่ามกลางความเงียบที่โอบล้อม คนเริ่มพูดถึงคำพูดของคุณแล้วนะเดมี่เอ่ยขึ้นเบาๆขณะมองวิวเบื้องหน้าหลายคนแชร์คลิปมีแต่คนบอกว่าคุณกล้ากว่าที่พวกเขาคิด เคนย่าพยักหน้าเล็กน้อยแต่สีหน้ายังคงนิ่ง ฉันไม่ได้อยากให้เขาคิดว่าฉันกล้าแค่อยากให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้โกหก พวกเขาเห็นแล้วครับเดมี่หันไปมองเขาอย่างน้อยผมก็เห็น เคนย่าหันมาสบตาเขาแววตาเหนื่อยล้าแต่ก็อบอุ่นอย่างเงียบๆนายไม่เสียใจใช่ไหมที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ เดมี่ส่ายหน้าพลางหัวเราะในลำคออย่างเบาๆไม่เลยครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมก็ยังจะเลือกยืนข้างคุณอีกเหมือนเดิม คำพูดนั้นทำให้เคนย่าหยุดนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยเสียงเบา ขอบคุณนะ เดมี่ แล้วเขาก็เอื้อมมือไปกุมมือเดมี่ไว้ในความเงียบ หลังจากนี้จะยิ่งยากขึ้นฉันรู้ ครับแต่ผมก็ยังอยู่ตรงนี้เดมี่ตอบทันทีโดยไม่ต้องคิด เคนย่าหลุบตาลงเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองดวงตาของเดมี่อย่างตรงไปตรงมา ความจริงคือนายไม่ใช่แค่คนที่อยู่ข้างฉัน นายคือคนที่ฉันไม่อยากเสียไปอีกแล้ว เดมี่นิ่งไปเล็กน้อยหัวใจเต้นแรงอย่างไม่รู้ตัวเคนย่าพูดต่อช้าๆฉันไม่แน่ใจว่าเราจะต้องเจออะไรอีกแต่ที่แน่ใจคือฉันชอบนายชอบจนไม่อยากให้เป็นเรื่องแค่หลอกๆอีกเลย เดมี่เงยหน้ามองเขาดวงตาสั่นไหวด้วยความรู้สึกมากมายที่เก็บไว้มานาน ผมก็ชอบคุณครับไม่ใช่เพราะคุณกล้าหรือเพราะคุณปกป้องผมแต่เพราะคุณคือคุณ เคนย่ามองเขานิ่งๆก่อนจะค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ดวงตาไม่ละไปจากเดมี่แม้แต่น้อยและเมื่อระยะห่างระหว่างกันหายไปริมฝีปากของเขาก็ประทับลงอย่างแผ่วเบา จูบแรกของพวกเขาไม่เร่าร้อนไม่รีบร้อนแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและคำพูดที่ไม่ต้องเปล่งออกมามันคือการยืนยันความรู้สึกที่ลึกซึ้งและการตอบรับที่ไม่ต้องการคำสัญญาใดๆเดมี่หลับตาลงช้าๆรับสัมผัสนั้นอย่างเงียบงันก่อนจะยิ้มออกมาทั้งที่ยังใกล้กันอยู่ ผมดีใจที่เราไม่ได้แกล้งกันอีกต่อไปแล้วครับ เคนย่ายิ้มบางๆดวงตาเขานุ่มนวลอย่างที่เดมี่ไม่เคยเห็นมาก่อน ท่ามกลางลมเย็นและความมืดของค่ำคืนความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ได้เปล่งเสียงแต่กลับเปล่งแสงออกมาจากความเงียบแสงเล็กๆที่สว่างขึ้นเรื่อยๆแม้ท่ามกลางพายุข่าวและเสียงรอบข้าง เช้าวันถัดมาหน้าเว็บข่าวมหาวิทยาลัย พาดหัวข่าวใหญ่เคนย่าศิรวัฒน์และเดมี่วงเวทินเปิดใจกลางดาดฟ้าคลิปหวานคืนแถลงการสะเทือนโซเชียล บทความ หลังจากการแถลงข่าวที่กลายเป็นกระแสพูดถึงทั่วมหาวิทยาลัยเมื่อคืนที่ผ่านมาสองหนุ่มเคนย่าศิรวัฒน์ทายาทนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลและเดมี่วงเวทินนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ได้ถูกจับภาพและถ่ายคลิปในช่วงเวลาสุดโรแมนติกบนดาดฟ้าตึกเรียนซึ่งเผยให้เห็นถึงความรู้สึกแท้จริงของทั้งคู่หลังจากผ่านกระแสดราม่าหนักหน่วง ในคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่โดยนักศึกษาคนหนึ่งซึ่งบังเอิญอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุแสดงให้เห็นทั้งสองคนยืนเคียงข้างกันใต้แสงไฟอ่อนๆเคนยากุมมือเดมี่ไว้แน่นก่อนจะสารภาพว่าฉันชอบนายชอบจนไม่อยากให้เป็นเรื่องแค่หลอกๆอีกเลยและตามมาด้วยจูบอ่อนโยนที่เรียกเสียงว้าวจากโลกออนไลน์ได้ในชั่วข้ามคืน คลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลทันทีที่ถูกเผยแพร่ แฮชแท็ก แฮชแท็ก เคนยาเดมี่และ แฮชแท็ก ไม่ใช่แฟนปลอมพุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งของเทรนด์โซเชียลทั้งในระดับมหาวิทยาลัยและระดับประเทศภายในเวลาไม่ถึง หก ชั่วโมงโดยเฉพาะในทวิตเตอร์และอินสตาแกรมที่เต็มไปด้วยข้อความสนับสนุนความคิดเห็นเชิงบวกและภาพแฟนอาร์ตจากนักศึกษาทั่วประเทศ ผู้ใช้โซเชียลจำนวนมากชื่นชมความกล้าหาญของเคนยาที่เลือกเปิดเผยความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาแม้จะต้องแลกมากับแรงกดดันทั้งจากครอบครัวและสังคมรอบข้างขณะเดียวกันเดมี่ก็ได้รับคำชื่นชมถึงความมั่นคงและอบอุ่นที่เขาแสดงออกมาอย่างสม่ำเสมอบางคอมเมนต์ระบุว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการแถลงแต่คือการยืนยันความรักแบบที่เราอยากเห็นในโลกจริง นักศึกษาหลายคนให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าเคนยาไม่ใช่คนพูดเยอะแต่ทุกคำที่เขาเลือกพูดเมื่อคืนมันทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาไม่ได้แค่แสดงออกเพื่อใครมองเขารู้สึกจริงๆภายในมหาวิทยาลัยเองหลายคณะเริ่มมีการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นความหลากหลายทางเพศมากขึ้น อาจารย์บางรายถึงขั้นกล่าวชื่นชมเคนยากับเดมี่ในการบรรยายเช้าวันนี้ว่าเป็นตัวอย่างของความกล้าและความซื่อสัตย์ทางความรู้สึก นักจิตวิทยาของสำนักกิจการนักศึกษาลงเพจสาธารณะว่าความรักที่ต้องผ่านแรงกดดันมากมายเช่นนี้หากสามารถยืนหยัดได้ย่อมเป็นพลังใจให้กับผู้คนจำนวนมากที่ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวตน ความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของคู่รักคู่หนึ่ง แต่กลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมในรั้วมหาวิทยาลัยที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงการเปิดใจและความเชื่อมั่นในพลังของความจริงใจ บางทีความรักก็ไม่ได้ต้องการคำอธิบายเพียงแค่ความจริงใจที่ชัดเจนและคนที่กล้ายืนอยู่ข้างกันก็พอแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ